สุดยอดยากนะครับจริงๆไม่ได้ยาก เพราะนั้นสรุปได้ว่าความเป็นโลหะมากกว่าเกิดปฏิกิริยาเร็วอะไรเร็วกว่าทำไมโซเดียม ทำปฏิกิริยาเร็วกว่า สังกะสีหรือทองแดงก็เพราะว่าโซเดียมมีความเป็นโลหะเป็นไงครับสูงกว่านั่นเอง นะครับ ต่อไป เรามาดูฟอสฟอรัสแล้วเธอจะเห็นได้ว่าฟอสฟอรัสนี้เป็นฟอสฟอรัสเหลืองหรือฟอสฟอรัสขาว นะอันนี้เป็นฟอสฟอรัสแดงฟอสฟอรัสทั้งสองอันนี้สามารถเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศลุกเป็นไฟได้แต่ฟอสฟอรัสขาวเกิดปฏิกิริยาได้อย่างรวดเร็ว นะครับส่วนฟอสฟอรัสแดงนั้นจะต้อง มีการ ทำให้มีภาวะที่เหมาะสมหรือรุนแรงกว่าทั้งมีความร้อนสูงกว่าหรือเกิดการกระแทกหรือเกิดการที่จะต้องเติมพลังเข้าไปมันถึงจะเกิดไม่เหมือนกับฟอสขาวพอน้ำมันแห้งปั๊บสัมผัสกับอากาศมันลุกไหม้ทันทีนะครับอันนี้ เพราะนั้นฟอสฟอรัสขาวลุกไหม้ในอากาศเร็วกว่าฟอสฟอรัสแดงซึ่งฟอสฟอรัสขาวและฟอสฟอรัสแดงนี้เราเรียกว่าอัญรูปของธาตุโดยเฉพาะอะโลหะจะต้องมีการพูดถึงอัญรูปของธาตุเข้ามานะ ธาตุที่มีโมเลกุลขนาดเล็กก็จะเกิดได้เร็วกว่าธาตุที่มีอัญรูปของธาตุที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ นะฮะอันนี้ ตอนนี้เราดูต่อไป พื้นที่ผิวและขนาดของสารที่เป็นของแข็งนั้นของแข็งเนี่ยเราจะมีแบบผงมีแบบก้อนผงและก้อนจะเกิดปฏิกิริยาได้ในลักษณะอย่างไรเมื่อเราเอาไปทำปฏิกิริยากับสารตัวเดียวกัน เรามาดูนะครับ แท่งชอล์กซึ่งจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบอยู่เราใส่ลงไป แต่ถ้าเราเอาอะไรครับผงชอล์กเนี่ย ใส่ลงไป ฟองเกิดหรือลักษณะการเกิดฟองตัวเนี้ยมันก็จะเกิดได้อย่างรวดเร็วนั่นย่อมก็หมายความว่า ของแข็งเป็นก้อนเกิดปฏิกิริยาช้ากว่าเป็นผง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในการเกิดปฏิกิริยาเนี้ยเราจำเป็นจะต้องให้ผงให้ใช้ในลักษณะพื้นที่ผิวสัมผัสมาก นั่นเองหรือผงยิ่งมีขนาดเล็กปฏิกิริยาก็เกิดเร็ว เหมือนกับเธอเคยเล่นประทัดไหม ประทัดเนี่ยเวลาเราแกะดูแล้วดินปืนหรือดินประทัดเนี่ยหรือดินปืนเนี่ยในประทัดนั้นมันเป็นป่นเป็นแป้งละเอียดมากพอเราจุดไฟปั๊บระเบิดทันทีนั่นก็คือการใช้เป็นผงนะฮะ ผงเร็วกว่าก้อนและถ้ามันเป็นก้อนแล้วก็ก้อนที่มีพื้นที่ผิวมากก็จะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า นะครับ ต่อไป ก็คือความเข้มข้น ความเข้มข้นนี่เป็นตัวการอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วหรือช้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าความเข้มข้นมากกว่าจะเป็นอย่างไรความเข้มข้นน้อยกว่าจะเป็นอย่างไรเราก็มาดูเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลทราย นะใส่ลงในบีกเกอร์หนึ่งใส่ กรด กำมะถัน แค่1โมลาร์อันนี้เป็น10โมลาร์เพราะฉะนั้นในลักษณะของตัวนี้อันหนึ่งเข้มอีกอันหนึ่งเจือจางพอเราใส่เข้มปั๊บจะกลายเป็นสีดำใช่ไหมเห็นเป็นสีดำเมื่อเวลาผ่านไป15วินาทีแต่1โมลาร์เนี่ยเฉยๆแต่พอนานไปปั๊บ พอ60วินาทีหรือนาทีปั๊บจะมี ฟองสีดำเกิดขึ้นนั่นก็คือมันเกิดปฏิกิริยาแต่ไอ้ด้านที่เป็นแค่1โมลาร์ก็ไม่เกิดอะไรไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็จะบอกได้ว่าความเข้มข้นมากกว่าก็จะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่านะความข้นมากกว่าเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่านั่นเอง นะครับอันนี้ อุณหภูมิตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งเลยที่จะมีผลต่อในการเกิดปฏิกิริยาว่าอุณหภูมิสูงหรืออุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูง เรามาดู บีกเกอร์2ใบบรรจุสารที่จะทำให้เกิดการเรืองแสงอันหนึ่งแช่น้ำแข็ง อีกอันหนึ่งแช่ในน้ำร้อนเธอจะเห็นว่า แสงที่ในน้ำร้อนนะครับจะสว่างกว่าแสงที่ในน้ำเย็นนั่นแสดงว่าสารที่มันผสมกันแล้วให้เกิดการเรืองแสงเนี่ยได้สารที่เรืองแสงเนี่ย แสดงว่าไอ้เจ้าด้านซ้ายในน้ำร้อนเนี่ยมันเกิดไวกว่า มันก็เลยทำให้เกิดมีแสงสว่างมากกว่าไอ้ตัวนี้แช่ในน้ำเย็นมันเกิดช้ากว่านะฮะนั่นก็หมายความอุณหภูมิสูงกว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรครับเร็วกว่านั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะอุณหภูมิสูงกว่าเกิดเร็วกว่า ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าก็เกิดปฏิกิริยาช้ากว่า เหมือนกับเราเอาเนื้อหมู ถ้าวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเกิดการเน่าเสียง่ายแต่พอไปอะไรครับ ว่าไอ้แช่ตู้เย็นสามารถอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็จะเป็นตัวช่วย ที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วหรืออะไรครับช้านั่นเอง ต่อไปก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาและตัวยับยั้งปฏิกิริยา อันนี้บีกเกอร์ทั้ง3ใบเนี่ยบีกเกอร์ใบแรกเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เราไม่ได้เติมสารอะไรลงไปเลย เราไม่ได้เติมสารนะครับลูก เราไม่ได้เติมสารลงไปมันก็เกิดการสลายตัวได้อย่างช้าอันนี้เราเติมไอโอไดด์ ลงไป นะมันก็มีฟองแก๊สเกิดขึ้นแต่อันนี้เราเติมเป็นพิเศษนะครับเราใช้ไอ 3 ลบ ตัวนี้ เราเติมตัวนี้ลงไปเราจะเห็นว่าฟองก๊าซของออกซิเจนที่เกิดจากการสลายตัวของ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยมีฟองขึ้นมามากอย่างรวดเร็วนั่นแสดงว่า สารที่เราเติมก็สามารถที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วแต่ละตัวทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วแตกต่างกัน นะบางตัวก็เกิดเร็วแต่เร็วสู้อีกตัวหนึ่งไม่ได้อย่างเช่นไอโอไดด์หรือไอลบตัวนี้ก็ทำให้สลายตัวแต่พอมาเปลี่ยนเป็นไอนี้ นะฮะก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าเดิมถ้าจากตำราก็บอกว่าอันนี้เร็วเป็น100 เท่านี่เห็นไหม ชนิดของตัวเร่งแต่ละตัวมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกัน นะครับ นั่นก็หมายความว่าการสลายตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เกิดจากการ เกิดการสลายตัวอย่างช้าในบีเกอร์ใบแรกเติมไอโอไดด์ลงไปก็เกิดเร็วขึ้นแต่ถ้าเติม I3 แล้วก็ลบเกิดได้เร็วมากหรือว่าประมาณ100 เท่าของไอโอไดด์นั่นเองนะครับมันอย่าลืมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นแต่อย่าลืมมันจะต้อง เข้าร่วมแล้วก็กลับออกมาเหมือนกับของเดิมปริมาณก็ต้องเท่าเดิมด้วยถึงจะกลายเป็นตัวเร่ง นะเอาละครับ อันนี้ก็เป็น จุดประเด็นใหญ่นะครับที่จะมีปัจจัยแล้วในปัจจุบันเราใช้กันอย่างมากๆอย่างเช่น เราอะไรครับแป้ง เราใช้อะไมเลสมอลเตสได้เป็นกลูโคสเนี่ยอย่างรวดเร็วเพราะนั้น ไอ้เจ้าอะไมเลสและมอลเทสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาแต่แป้งเดียวกันเนี่ย เราเอา อะคาโบส นะให้ ลงไปกลายเป็นกลูโคสซึ่งอะคาโบสนี้มี ผลต่อการที่จะย่อยสลายแป้งทำให้มีการย่อยสลายช้า นะฮะ อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เมื่อมีการย่อยสลายแป้งช้าไอ้เจ้าแป้งก็จะอะไรครับยังคงอยู่ในรูปเดิมไม่ หรือไม่ให้กลูโคสเข้าไปสู่ในกระแสเลือด ก็ขับถ่ายออกไป ผ่านออกไปในระยะเวลาที่อยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ไปสู่ลำไส้เล็กนั่นเองอะคาโบสตัวนี้ก็คือตัวยับยั้งปฏิกิริยาเพราะทำให้กระบวนการย่อยของแป้งนั้นลดลง เมื่อลดลงก็ไม่มีกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดมาก นี่ก็เป็นวิธีการรักษา ละโรคเบาหวานแต่อะคาโบสนี้มันไม่ใช่แต่เฉพาะรักษาโรคเบาหวานแต่จะเอาไปช่วยให้สำหรับผู้ ลดน้ำหนัก เพราะไม่มีการย่อยสลายแป้งก็ไม่มีกลูโคสไม่มีกลูโคสเข้าไปในปริมาณที่มากก็ไม่มีการนำเอากลูโคสเนี่ยไปสังเคราะห์เป็นไขมันนะครับอันนี้ตามกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆนี่ก็จะเป็น สารที่เราเรียกว่าตัวยับยั้งแต่สารใดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วเราก็เรียกว่ามันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะครับ เพราะนั้น ในบทนี้เรามีเนื้อหาที่ สำคัญ นะครับถามว่าปฏิกิริยานั้นเกิดได้อย่างไร นะครับ แล้วก็มีสมการเคมีเขียนได้ยังไง นะสารเคมีในชีวิตประจำวันสารเคมีในทางอุตสาหกรรมสารเคมี ในอะไรในการกำจัดนะหรือในการ ป้องกันศัตรูพืช แล้วก็สารเคมีในบ้าน เรามีอะไรบ้างนะครับก็กะปิน้ำปลานะน้ำตาลหรือจะเป็นอะไรล่ะครับ กะปิน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสนะ น้ำปลา เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นน้ำมันพืชก็เป็นสารเคมีในบ้านเหล่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องอะไรล่ะครับดูจุดที่สำคัญสำคัญเหล่านี้แล้ว เอามาฝึก ในการทำโจทย์ซึ่งจะมี โจทย์ที่ให้นักเรียนฝึก 40 ข้อ นักเรียนสามารถโหลดเนื้อโจทย์ได้ แล้วก็ถ้าอยากดูคำอธิบาย ก็เปิดคลิป คำอธิบายในข้อสอบได้เช่นเดียวกัน นะครับเช่นเดียวกับเนื้อหาเหล่านี้แหละครับ